กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเมื่อนี้ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย ออกมาหน้าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะหลังจากอาบน้ำให้ยาแล้วก็ได้ออกมาให้มาหน้าพี่น้อง อาบน้ำอาบในเพิ่นแล้วก็ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิแล่นออกมาเบิ่งตะกะเนาะว่าเป็นแนวใดยาวเลยบ่ หรือยังบ่ยาวเฮาก็สิออกมาเบิ่งกะเฮา เพราะว่าแถวบ้านอื่นนะเขาเจ้าดำนำเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยออกมาเบิ่งกะเบิ่งมกเนาะพี่น้องมาเบิ่งกะแล้วก็มาเบิ่งเตาพี่น้องแกบุมไปพูดปวดอกควนเอาทางผู้ ทางพุ่นหน่วยหนึ่งแล้วก็โต๊ะปั้นใหม่นี่ก็มีอีกพี่น้อง โต๊ะปั้นใหม่แห้งหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาลงซองเถื่อนะยันเบิดอยู่ใหม่แถวนี้ ยันบ่ย่างเลยพี่น้องเอ้ย เตาเพิ่นซับหน่วยใหญ่ก็ได้กระโดดแต่ปลาดุงเบิ่งนำกันเด้อ มันเป็นอะไรเนาะ โพน เตา หน่อยมาเริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพ โพดโพหน่อยใหญ่ แดดกระแดดพี่น้องเอ้ย โพดโพแดดเนาะ เฮาสิขึ้นไปเบิ่งกะแล้วก็ไปขุดกระปูก่อนพี่น้อง ป้ากุบกับบ่ได้ใส่ คิดว่าแดดบดแต่ได้ เห็นแต่ห้อยเขาจะเอาขุดกระปูอยู่ ขุดกระปูอยู่หน้าพวกพี่น้อง แดดจนแนมบ่อยากเห็นปลาลุง ปลาแดดแท้แดดว่าแท้ เป็นพระเจ้าคุดเอาเบิดแต่บ่ หรือยัง เอาสิถังเอามาหุงมากินกับพี่น้องเอ้ย มาหุงหน่อยเดียวเนี่ยเอามากินเลย แม่น้องแก้มบุ๋มกับสิย่างขึ้นไปเนาะ พักนอกพี่น้อง พักนอก จะเสียพักนอกมากินกับพี่น้องเอ้ย ว้ายมีแต่หญ้าบ่เอาดีกว่า ตอนนี้ก็บ่มีมือกล้องพี่น้อง เป็นมือกล้องเอง หล่อทงหายทงหน้าคือเก่าเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มสิย่างก็ไปเบิ่งกัน กะอยู่เทิงเนาะ แดดเด้อพี่น้องเด้อแดดจนแนมหายังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย หน้าดำเท่าไดแห่งก็สีดำตื่มเลยพี่น้อง เพราะว่ามันแดดแห้งเนาะ แดดแต่ว่าลมก็บ่อยากแห้งปานใด กลางคืนอากาศก็หนาวหนาวปะลุงเอ้ย เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าขุดก่อนแม่น้องแก้มบุ๋มแล้ว กระปูหลายนะพี่น้องเอ้ยปกตินะหากคนสิขุดหลายเพราะว่ามันบ่เลิก มันตื้นเนาะ คนก็เลยขุดก่อน เขาห่มแล้วพี่น้อง ผู้คนหาเขียดเต็มอยู่พูด ผู้ ทางผู้พี่น้องเอ้ย มาชมธรรมศาสตร์พี่น้องรอให้รอหน้าคือเก่ามื้อนี้กะ <coughs> จักสิเลาะไปทางใดเนาะบ่ฮู้ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยังไปชมหยัง แม่น้องแก้มบุ๋มกับคันมาเฮิงกะ ยากน้ำพ้นเจ็บหั่นแหละพี่น้อง จักหน่อยก็เมื่ออีก จักหน่อยก็ถามหาอีกแหละ เอาไปใส่ ไป แม้แต่เมื่อบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังบ่ทันได้เมื่อเลยพี่น้องหลายมื้อแล้วได้ บ่ได้เมื่อหลินบ้านเลย ญาติคัน สมมุติว่า ไปเฮิงแหน่ก็ถามหา คนโซกับพี่น้องเอ้ย แต่เฮาหุงข้าวถ้วยเพิ่นกินเพิ่นก็กินหลาย กินหลายแต่ว่า ความเจ็บก็ลดผ่อนลงอยู่แต่ว่า <coughs> เพิ่นเจ็บในท้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หูน่ะเซาเจ็บแล้วมาเจ็บอยู่ท้องบัด จักสิแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งอาการของเพิ่นไปเรื่อยๆเด้อป้าลูกเอ้ย การของเพิ่นก็สิบ่ทุเลาลงแหน่บ่เนาะ ก็ขอให้เพิ่นทุเลาเบาบางลง เมื่อนี้ก็อาบน้ำสาหัวให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว จังได้ออกไห้ออกหน้า ก็สิเบากระตุ้นกระโตเพิ่นเติบพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ออกมาหน้าเนี่ยนี่ก็ปกติก็แนมเห็นยายเนาะ เพราะว่าเราสิงุยงุยแถวไร่นอกไร่นาพี่น้องเอ้ย เราบ่อยู่คือแนวนี้ก็บ่ม่วนแล้ว แบบว่า จักมันแนวใดน่ะพี่น้องมันเงียบมันแนวใดบ่ฮู้เนาะ เราเคยอยู่ไร่อยู่นาลูกเต้าออกมาไร่มานาก็เย็นพี่น้องเอ้ย ปกติเราสิอยู่นาประจำเลย ถ้าเราบ่เจ็บบ่เป็นเราบ่เข้าเมือดอกบ้าน เราสิอยู่แต่นา อากาศพี่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย หากะซ้ำนี่ บ่ยาวจักเทื่อพี่น้องข้าวหน้าเซง กิ้งติ้งกิ้งติ้งอยู่เนาะ มันเป็นอะไรคือบ่ยาว อ้าวมีแต่ควายแมงซอนปะลูกเอ้ย มีแต่ควายแมงซอน แมงซอนกินกะมาแล้ว แมงซอนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย คนหาขุดกบขุดเขียด อย่างเต็มอยู่แถวพวกพี่น้อง แมงเนาะพักหนอกพักแหนยายก็บ่ได้ย่างเลยเขาจะเอาเบิด เพราะว่ายายเอาผักหนอกมาปลูกไว้เนาะ สิบ่ย่างนี่แล้วผักหนอก ถ้ามันเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิงุยงุยอยู่แถวหน้านี่แหล้วพี่น้องเอ้ย โอ้กะแม่น้องแก้มบุ๋มก็เบิ่งคักๆเลย ผักซ่อนกินเบิดแมงซ่อนกินเบิดเลยพี่น้อง ห้อยยางลง ห้อยหมาหรือห้อยแบะ พี่น้องตอนนี้เราก็ขุดกระปูเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หว่านพุ้ยใส่ก้าพี่น้องเอ้ยบ่มีมือกล้องแล้วก็ หว่านต้นหว่านนะแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง หว่านแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มก็จกกระปู มากินแรกเนาะพี่น้อง หมักหุงหน่วยเดียวก็ปิดเอาซับซะแล้ว โอ้พ่นหมักหุงพี่น้องพวกพี่น้องเอ้ย พอน้องแก้มบุ๋มก็ยังหัวเตาอยู่งมงยงมงยอยู่ สงสัยเพิ่นสิอัดเตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นหลีเตาเพิ่นเข้าเนาะ ปลาโตพี่น้องเอ้ยงวยงวยอยู่ ขุดกระปูเมื่อกินแรงแล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มจะไปเสียผักหนอกกับพี่น้อง เอาสิ เสียผักหนอกเมื่อกินกระป่นกระปูก่อน กระปูกระจกเอาปลาลุงเลย จกเอาคันบ่จกก็บ่ได้เนาะ ขุดลงไปแล้วก็เอามือจกเปียกเปียกเบิด หากระล่างแล้ว ตอนเขาก็สิไปเสียผักหนอก ผักหนอกนะปกติเนี่ยยายเราสิปลูกตามคันนาพี่น้องเลย ก็หลายอยู่ได้เลย เพราะว่าเขาเจ้ามาหาขุดกบขุดเขียด เขาเจ้าก็อยากคือเฮานี่แหละเนาะ เขาเจ้าก็เอาน้ำ กกหมักพางเพิ่นมาปลูกไว้ ในระหว่างแม่น้องแก้มบุ๋มเห็นผักหนอก เสียผักหนอกมากินกับป่นกับปูก่อน มันอยากอึดผักเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอผักกับมันบ่หลายคือ ยามเดือนสี่เดือนห้าเนาะ อันนี้คือผักหนอกพี่น้อง เฮาสิลุกเอาบ่เสียก็ลุกเอา ลุกเอามากินกับป่น ป่นกับปูตาลุงไว้ผักหนอกหน่อย ก็สิคอยดึงเอาแบบนี้ พี่น้องคลิปนี้ก็สิลำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี